สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Young Journey ของพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลาย ๆ คนเนี่ยอยากรู้เลยนะคะ ก็คือเรื่องของเส้นทางการเติบโตในบริษัท Management Consulting นะคะว่าการเข้าไปทำ consult แล้วเนี่ยตำแหน่งต่างๆ ที่เลื่อนขึ้นไปเนี่ยภายในนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วการทำงานหรือว่าเนื้องานมันแตกต่างกันยังไง ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นจากการที่เราเข้าไปใหม่เลยนะคะ จนถึงไต่ขึ้นไปถึงข้างบนค่ะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็บอกก่อนว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของเอิร์ธเองนะครับจากการทำงานที่ McKinsey and Company มากกว่า 6 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในบริษัทเนี่ยก็จะมีโครงสร้างข้างในที่แตกต่างกัน อันนี้ก็อาจจะบอกเป็นคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะทุกบริษัท แต่ก็คิดว่าการทำงานที่ McKinsey เนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีที่บริษัท Management Consulting อื่นๆเนี่ยทำงานเหมือนกัน
อืมค่ะอ่ะเริ่มต้นกันที่
นะครับ
ยังเจอนี่มีช่อง TikTok แล้ว ฝากเพื่อนๆกดติดตามที่ @youngjourney.me เพื่อให้ไม่พลาดคลิปไฮไลท์วิดีโอของพวกเราค่ะ
เข้าตำแหน่งแรกเลยค่ะ เข้าไปทำก่อน
ครับ
เริ่มเป็นอะไรคะ
ตำแหน่งแรกก็คือเป็น Analyst ละกันนะครับ
อืมค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็น Junior Consultant หรือว่าที่ McKinsey เราเรียกว่า Business Analyst นะครับ ที่ BCG เนี่ยอาจจะเรียกว่า Associate ก็คือว่าเป็นตำแหน่งสำหรับน้องๆที่จบใหม่จบปริญญาตรีนะครับ หรือว่าทำงานมาแล้วไม่เกิน 1-2 ปีนะครับ ซึ่งใน role ของ Junior Consultant เนี่ยครับทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือจะทำงานจะมี work stream นะครับคล้ายๆว่าเป็นชิ้นงานของเราที่ชัดเจนในแต่ละโปรเจกต์ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไป ซึ่งหน้าที่หลักๆของเราเป็น Junior Analyst หรือว่าเป็น Junior Consultant เนี่ยครับเราก็จะทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือทำการ analysis นะครับก็คือการคิดวิเคราะห์ดูจากข้อมูลต่างๆนะครับข้อที่ 2 ก่อนจะคิดวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะต้องหาข้อมูล Data ที่ต้องการนะครับแล้วก็สร้างสมมติฐาน hypothesis ของคำตอบในการที่เราจะไปทำ analysis นั้นได้ ข้อที่ 3 ก็คือการที่เราทำ presentation นะครับก็คือเป็นการเครื่องมือในการสื่อสารก็คือนั่งทำสไลด์แหละเอาง่ายๆเลยนะครับอย่างที่ 4 ก็คือว่าเราก็จะต้องมีหน้าที่ในการพบปะกับลูกค้านะครับก็อาจจะเป็นลูกค้าที่ตำแหน่งใกล้เคียงกับเรานะครับหรือว่าเป็นการหาข้อมูลเป็นการทำความเข้าใจเนื้องานของเขานะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นคร่าวๆนะครับอันนี้ว่าใน role ของ Junior Consultant หรือว่า Business Analyst หรือ Associate เนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้างครับ
อืมค่ะ ก็แล้วพอเข้าไปแล้วเนี่ยเป็น Junior Consultant เสร็จ Management Consulting นี่มันมีแบบไทม์ไลน์ที่แน่นอนไหมคะ โดยเฉลี่ยประมาณกี่ปีแล้วพอขึ้นแล้วตำแหน่งต่อไปคืออะไรคะ
อ่า ครับไทม์ไลน์ทั่วไปประมาณ 2 ปีนะครับในการโปรโมทซึ่งในแต่ละบริษัทเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปเล็กน้อย อย่างเช่น McKinsey เนี่ยอาจจะเป็น Business Analyst นะครับ2 ปี หลังจากนั้น ขึ้นตำแหน่งไปเป็น Senior Business Analyst หรือว่าบางที่บาง location เรียกว่า Junior Associate
อืม
นะครับก็คือคล้ายๆเป็นแบบ medium หรือว่า mid level consultant นะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ปกติอยู่ใน mid level consultant อีกประมาณ 1-2 ปีนะครับแล้วก็จะโปรโมทขึ้นไปเป็น senior consultant
อืม
senior consultant เนี่ยก็คือเทียบเท่ากับคนที่เรียนจบ MBA แล้วนะครับจะเข้ามาเป็น
อืม
senior consultant ซึ่งที่ McKinsey เราเรียกว่า associate นะครับอย่างที่ BCG เรียกว่า consultant
อื
role นะครับชื่อมันอาจจะสลับไปมา
มก็คือเรียกมันจะต่างกันนิดนึงอ่าค่ะ
ใช่ครับแต่ก็คือว่าเป็นเลเวลที่จบ MBA แล้วง่ายๆหรือว่าทำงานมาแล้ว
อืม
2-3 ปีข้างในบริษัทแล้วก็ได้รับการโปรโมทนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนื้องานของ
ค่ะ
Senior Consultant กับ Junior Consultant เนี่ยเหมือนกันเลยครับคือไม่ได้แตกต่างกันมากอาจจะแตกต่างกันที่ว่าความรับผิดชอบหรือว่าขอบเขตงานเนี่ยกว้างขึ้นหรือว่าใหญ่ขึ้นอย่างเช่นถ้าเป็น
อืม อืม
Junior Consultant เราอาจจะได้รับ work stream แค่1 work stream นะครับอย่างเช่นเราดูด้าน business case เราอาจจะดูแค่ cost อย่างเดียวหรือ benefit อย่างเดียวนะครับหรือเราดูด้าน
อืม
marketing เราอาจจะดู marketing อย่างเดียวนะครับสมมติไปเป็น senior consultant แล้วเนี่ย work stream อาจจะใหญ่ขึ้นหรือบางทีเราอาจจะดู 2 หรือ 3 เนื้องานพร้อมๆกัน
อืม
อย่างเช่นดู marketing work stream อาจจะดู
อืม
sales work stream ด้วยเพราะมันใกล้เคียงกัน
ค่ะ อืม
นะครับหรือว่าเราดู business case เนี่ยเราอาจจะทำเองทั้งหมดเลย end to end ทั้ง cost benefit ก็คือว่าจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีความคาดหวังมากขึ้นจาก project team หรือจาก manager ว่าเราสามารถทำงานด้วยตัวเอง
อืม
โดยที่มีการดูแลหรือว่าการความช่วยเหลือจาก manager เนี่ยครับน้อยลง
ค่ะ อื
ครับประมาณนี้เพราะว่า
ม
มันเป็น role ที่เป็นการเตรียมตัวไปตำแหน่งถัดไปแล้วตำแหน่งถัดไปก็คือการไปเป็นผู้จัดการนะครับเป็น manager นั่นเอง
อืม อืมค่ะก็จริงๆ recap ที่พูดกันมาตอนแรกเนี่ยก็จะเริ่มจากเป็น Junior Consultant ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มเป็น
ครับ
Senior ใช่ไหม Consultant หรือว่าบางที่เนี่ยก็จะเริ่มต้นจากการเป็น Associate แล้วไต่มาเป็น
อ่า
Consultant เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขึ้นตัวอักษรไว้นะคะว่าเอ๊ะแต่ละที่เรียกต่างกันยังไงบ้างนะคะ
ครับ
ก็คืองานเนี่ยจริงๆยังมีความใกล้เคียงกันอยู่แต่ว่าเท่าที่ฝนฟังจากเอิร์ธคือเหมือนกับเพิ่มจำนวน scope งานที่กว้างขึ้นนะคะคือแทนที่จะดูอย่างเดียวอาจจะดูหลายอย่างมากขึ้นแล้วก็มี
อืม ครับ
guidance ที่น้อยลง guidance คือการชี้แนะอย่างสมมติตอนที่คุณเป็นจบใหม่เนี่ยแทบจะทุกอย่างเลยอาจจะต้องมีความชี้แนะว่าอ่ะคนนี้
อืม
manager บอกอันนี้ทำอย่างนี้นะเป็นแบบ instruction ที่ชัดเจนแต่ว่าพอเริ่มขึ้นมานิดนึงเนี่ยคุณเริ่มมีความรู้แล้วแล้วก็เป็น job ที่ senior ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเริ่มเหมือนกับให้คุณได้ navigate เองมากขึ้นว่าเอ้ยมันควรจะต้องทำแบบนี้เราเป็นยังไงดีมีไอเดียของเรามากขึ้นมากกว่าจากการรับ
อืม
input จากข้างนอกอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็คือ2 level แรกนะคะที่เราลองดูหลังจากนั้นเนี่ยอ่ะอย่างที่เอิร์ธเกริ่นไปแล้วพอขึ้นไปเสร็จตำแหน่งต่อไปคือ
ครับ
Manager นะคะ Manager หรือว่าผู้จัดการในภาษาไทยเนี่ย
อ่า ครับ
คือทำอะไรบ้างคะเอ๊ะมันต่างกันยังไงกระโดดขึ้นไปละมีหน้าที่ยังไงบ้างคะ
อืม ครับผมก็คือว่าโดยใน consulting เนี่ยครับเป็น manager เป็นผู้จัดการอาจจะต่างจากการทำงานในบริษัทที่เราเป็น manager ที่เรามีลูกน้องมีลูกทีมนะครับเพราะว่า
อืมค่ะ
ในการทำ consult เนี่ย manager คือผู้จัดการของโปรเจกต์อย่างที่
อืม
McKinsey เราเรียกตำแหน่งนี้ว่า engagement manager นะครับก็คือเป็นคน
ค่ะ
manage engagement หรือว่าโปรเจกต์นั่นเอง
อืม
นะครับอย่างที่ BCG เขาเรียกว่า project leader ก็คือเป็นคน lead project
อืม
นะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้ก็คือจะรับผิดชอบโปรเจกต์ทั้งหมด end to end เลยจากต้นจนจบ
อื มค่ะ
นะครับซึ่งก็คือรวมถึงการ วางแผนการทำงาน
ค่ะ
นะครับวิธีการที่เราจะตอบโจทย์ปัญหาของลูกค้านะครับจะแบ่งทีมยังไงว่าเราจะมี work stream อะไรบ้างนะครับในการตอบโจทย์นี้
อ๋อเราเป็นคนกำหนด Manager เป็นคนกำหนดอืม
ใช่ครับอาจจะเป็นการกำหนดร่วมกันกับ associate partner หรือ partner นะครับซึ่งเดี๋ยวมาอธิบายแต่ว่าเป็นคนที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะเริ่มต้นในการ
อ่าโอเค อืม อืม
staff team ด้วย staff team ก็คือเป็นการเลือกลูกทีม consultant junior consultant เนี่ยมาอยู่ในทีมของเรา
อืม
ซึ่งบางทีจะทำร่วมกับ
อืม
partner หรือ associate partner
อืม
นะครับแล้วก็ในการทำโปรเจกต์นะครับในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็จะรับผิดชอบคล้ายๆกับเป็นตารางการทำงานของทุกคนในทีมเลย เราจะต้องรู้ว่า
อืม
มี milestone นะครับหรือว่ามีจุดที่สำคัญอะไรบ้าง อย่างเช่นว่าเราจะต้อง present กับลูกค้านะครับ
อืม
C level executive ผู้บริหารวันนี้ ดังนั้นเราย้อนกลับมาเนี่ยเราจะต้องมีเช็คตรวจงานครึ่งทางก่อน
อืม
mid point check in วันนี้นะ
อืม
เราจะต้องก่อนที่จะไป mid point check in เนี่ยเราจะต้องสร้าง presentation สร้าง Excel model ขึ้นมานะครับการก่อนที่จะสร้างเนี่ยเราจะต้องหาข้อมูลอะไรบ้างนะครับ
อืม
จะต้องไปขอข้อมูลจากใคร
อืม
เราต้องใช้เวลากี่วันในการเตรียมตัวทำโมเดลทำ
อืม อืม
presentation
อืม
นะครับแล้วก็ใครจะเป็นหน้าที่ทำอะไร อันนี้ก็เป็น role ของผู้จัดการนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบในภาพกว้างในแต่ละสัปดาห์ของโปรเจกต์เนาะในแต่ละวันเนี่ย
อืม
manager ก็จะเป็นคนดูแลลูกทีม consultant นะครับตอนเช้าเราจะมีประชุมกันเรียกว่าแบบ
อืม
morning check in คุยกันว่าโอเค วันนี้แต่ละคนมีหน้าที่ในการทำอะไรบ้าง ต
อืม้
องการความช่วยเหลืออะไร มี meeting กับใครนะครับ
อืม
ในการดูลูกทีมแต่ละคน แล้วก็ในลูกทีมเนี่ยอาจจะมี 2-5 คนนะครับ consultant junior consultant แล้วแต่โปรเจกต์ผู้จัดการเนี่ยก็ต้องเลือกดูด้วยว่าใครเนี่ยต้องการความช่วยเหลือมากหรือน้อยนะครับแล้วเราจะแบ่งเวลาตัวเองไง
อืม
ถ้าเราเป็น manager เพราะว่าเราไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนพร้อมกันได้หรือไปทุกๆ
ค่ะ อืม
meeting ได้
ความช่วยเหลือนี่เช่นอะไรบ้างอะคะที่เราเอาให้เขาดูอืม
ครับความช่วยเหลือก็อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆ junior consultant จบใหม่เป็น Analyst เนี่ยการที่เขาไปประชุมกับลูกค้าด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหม่
อืม
Manager ก็อาจจะต้องเข้าร่วมประชุมด้วยให้มั่นใจว่าสื่อสารถูกต้องถูกกาลเทศะนะครับหรือว่าการช่วยเหลืออย่างอื่นก็คือเป็นการคิดวิเคราะห์การทำ analysis อย่างเช่น
อืม ค่ะ อืม
เรามานั่งดูข้อมูลด้วยกัน
ค่ะ
นะครับหรือว่าวางแผนกันว่าในการจะคำนวณหามูลค่าหรือการ projection นะครับการประเมินข้อมูลในอนาคตเนี่ยเราจะใช้สมการแบบไหน
อืม
เราจะเอาข้อมูลอันไหนบ้างมาใส่ในสมการนี้นะครับหรือว่าในการทำ
ค่ะ อืม
presentation แก้ไขปัญหาหรือมา problem solve กันว่า
อืม
เราต้องการจะสื่อสารอะไรกับผู้บริหาร
ค่ะ
นะครับแล้วในการที่จะสื่อสารเนี่ยเราจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างในการเล่าเรื่องราว จะต้องไปสัมภาษณ์ใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นการทำงานร่วมกับ
อืม อืม
consultant นั่นแหละก็คือเป็นการ
อืม
ประสานงานช่วยแนะแนวทาง หรือว่าไปการเข้าร่วมประชุม ถ้าเกิดว่าเป็น junior คนที่มีประสบการณ์น้อย หรือว่าลูกค้าที่มีความอาวุโสมาก
อืม อืมค่ะจริงๆเท่าที่ฝนฟังเนี่ยตำแหน่งนี้
ครับ
Manager เนี่ยเป็นเหมือน role ที่เริ่มพัฒนา skill set ขึ้นมาว่าไม่ได้ทำตำแหน่งแค่ของตัวเองแล้วแต่เราอะเป็นค่นเหมือนกับเป็น
ใช
project lead เบาๆไม่เบาแหละเป็น
ใช่
project lead เลยในการที่จะทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งแต่การรวบรวมคน
ใช่
วางแผนงานให้แน่ใจว่าทุกคนที่ทำงาน consultant ที่ทำงานของตัวเองเนี่ยเอามามัดรวมกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นตามไทม์ไลน์จริงๆ แล้วก็ทำให้แน่ใจว่าทุกคนอ่ะสามารถที่จะ
ใช่
deliver ได้ถึงจุดที่มันควรจะเป็น ดังนั้นจริงๆเท่าที่ฝนฟังเนี่ยเหมือนกับมันจะต้องใช้ทักษะหลากหลายกว่ามากกว่าแค่การคิดวิเคราะห์การทำ
ครับ
deck และมันจะเริ่มเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการเจอลูกค้าการจัดการคนการจัดการเวลาแล้วก็
ใช่ ใช่
stakeholder ที่หลากหลายเพราะเราเองก็ต้องเป็นคนที่เท่าที่ฟังคือถ้ามีปัญหาจากลูกค้าหรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนที่ลงเข้าไปช่วยแล้วก็ทำเองประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลยครับเป็นข้อที่ดีมากที่ฝนบอกว่าเป็นการจัดการทีมลูกค้าแล้วก็ stakeholder ต่างๆ
อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย role engagement manager หรือ manager เนี่ยเป็น role ที่เราไม่ได้ทำงานเองจริงๆแล้ว
อืม
ก็คือว่าเราจะไม่ได้มี work stream เป็นของตัวเองที่เรารับผิดชอบแต่เราจะรับผิดชอบทั้งหมด
อืม อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเออว่าเป็น role ที่แต่ว่าแบบสำคัญ
อืม
เกือบที่สุดใน consult เลยเพราะว่าเป็น role เหมือนเป็นศูนย์กลางนะครับคือเป็นระหว่าง
อืม
consultant ลูกทีมนะครับกับ partner associate partner กับลูกค้า
อืม
แล้วก็เป็น role ที่อยู่โปรเจกต์เนี่ย100% ก็คือทำงาน
อื
full time ในโปรเจกต์นั้นเลยครับ
มค่ะ ขอถามนิดนึงเออว่าแบบอาจจาก senior consultant ไปเป็น manager เนี่ยเท่าที่เราฟังคือ
อืม
lead time หรือว่า runway มันอาจจะไม่ใช่แค่2ปีแล้วมั้ยเพราะว่าเหมือนกับ skill set ที่ใช้อะค่ะกว่าจะโปรโมทขึ้นไปถึง
อืม
manager เนี่ยมันอาจจะยาวกว่าอันนี้คือโดยเฉลี่ยเป็นยังไงบ้างคะคือคิดว่าสุดท้ายอะโปรโมชั่นต้องบอกทุกคนก่อนว่ามันหลากหลายแล้วมันการันตีไม่ได้แหละแต่แค่เหมือนที่เล่าให้ฟังอะอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจว่าตำแหน่งอะมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะต้องโปรโมทด้วยเวลาที่สม่ำเสมอทุกปีถ้าคุณทำงานได้เพราะว่ายิ่งตำแหน่งที่สูงขึ้น
อ่า ครับ
runway ที่เราต้องขึ้นไปให้ถึงหรือ skill ที่ต้องใช้มันก็ยาวขึ้น อันนี้โดยปกติจาก
อ่า
senior consultant ขึ้นไปเป็น manager เนี่ยมันยาวนานกว่า
อ่า
junior ขึ้นไปเป็น senior ไหมหรือยังไงบ้างคะอืม
ครับอันนี้ก็ปกติก็อยู่เฉลี่ยแล้วประมาณ2ปีเหมือนกับ 2-3ปีนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าเราเนี่ยเริ่มเข้าบริษัท
อืมค่ะ ค่ะ
consult ที่ตำแหน่งอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่เข้าตำแหน่งเรียนจบ
อืม
MBA มาเป็น Senior Consultant เลยเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็อาจจะใช้เวลานานมากขึ้นอย่างเช่น2-3ปีนะครับเพราะเขาไม่ได้ประสบการณ์มาก่อนหรืออย่างเอิร์ธเองเนี่ยเอิร์ธเข้าเป็น
อืม
Junior Consultant
ค่ะ
แล้วก็ไต่เต้ามาเป็น Senior เนี่ยดังนั้นตอนที่เอิร์ธเป็น Senior Consultant แค่ปีครึ่งเอิร์ธก็ได้รับการโปรโมทเป็น Manager เลยเพราะว่าเราเคยทำงาน
อืม
consult มาก่อนแล้ว
อ๋อหมายถึงว่ามี background ที่แบบสะสมประสบการณ์ทางด้านนี้มานานกว่าใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนที่ได้จะได้รับการโปรโมทเนี่ยเราจะต้องเริ่มทำงานจริงๆเป็น Manager เลยนะครับซึ่งที่
อืม
McKinsey เราเรียกว่าเป็น Junior Engagement Manager นะครับก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนแบบ
อื มให้ลองงานอะไรต่างๆอ่า
Manager in Training ใช่ซึ่งลักษณะก็คือว่าสมมติเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับมีสมมติมี
อืม
work stream 5 อันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราอาจจะเป็นมี Manager ที่ Senior Manager เนี่ยดูทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วเราเป็น Junior Manager ฝึกหัดเนี่ยเราอาจจะรับไป 1-2 work stream ที่เราดู
อืมค่ะ อืม
ด้วยตัวเองและอาจจะมี Consultant Junior ที่ทำงานกับเราเป็นต้นนะครับหรือว่าถ้าเราเข้าโปรเจกต์ที่มันค่อนข้าง
ค่ะ อืม
scope เล็กหน่อย
อืม
มีแค่ 1-2 work stream เนี่ยเราก็อาจจะเป็น Manager ของมันนั้นเลยก็คือว่าปกติเราจะใช้เวลา 6 เดือนถึง 1 ปีครับในการทำ role ฝึกหัดนี้เป็น Junior Engagement Manager
อืมแล้วดูว่าทำได้ไหมแล้วถึงได้ขึ้น
ใช่ ใช่ครับก็คือจะต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนถึงจะได้ขึ้น
อืมน่าสนใจมากเลยค่ะก็
ครับ
ไม่ได้มากันง่ายๆนะคะอาจจาก manager ต่อไปคือตำแหน่งอะไรคะขั้นไหนถัดไปโอ้โหเราไต่ขึ้นมาถึงสามขั้นแล้ว
ครับ
ต่อค่ะ
ขั้นถัดไปก็คือจะเป็น role junior partner นะครับหรือว่าเราเรียกว่า associate partner ที่ McKinsey ที่ BCG เรียกว่า
อืม ค่ะ
principal นะครับแล้วก็จริงๆเอิร์ธอาจจะรวบรวมถึงการพูดถึงตำแหน่ง partner เลยนะครับเพราะว่าจริงๆงานของ
ค่ะ
associate partner junior partner กับ partner เนี่ยก็คือใกล้เคียงกัน
อืม
แต่ก็คือเหมือน
ค่ะ
junior manager กับ manager แหละ ก็คือเหมือน associate partner ก็จะเป็น role เตรียมตัวงานคล้ายกันแต่ว่าความรับผิดชอบน้อยกว่าเนื้องานก็อาจจะแคบกว่านะครับเพราะว่าเป็นช่วงในการเตรียมตัวนั่นเอง
อืม อืม
ครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราคุยกันแล้วว่าตำแหน่งผู้จัดการ manager นะครับจะทำงานโปรเจกต์ end to end ต้นจนจบ
อืม
100%นะครับพอเราเป็น partner เราเนี่ยเราจะไม่ได้ทำงาน 100%ละอันนี้เรามีความ คาดหวังว่าเราจะต้องทำโปรเจกต์มากกว่า 1 อันพร้อมกัน
อืมคือถือหลายๆอย่างละอืม
ใช่ครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยอาจจะทำ2ถึง3โปรเจกต์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่คือ
อืม
Live Project นะครับพร้อมกัน
อืม
ซึ่งเราอาจจะเป็นคน lead เลย2โปรเจกต์เป็นต้นนะครับ แล้วเราอาจจะมี1ถึง2โปรเจกต์ที่เราไม่ได้เป็น lead แต่ว่าเราเป็นที่ปรึกษา
อืม
ให้คำแนะนำเฉพาะด้านของโปรเจกต์ที่คนอื่นเขา lead อยู่
อืม
นะครับ ก็คือควรจะมี2ถึง3โปรเจกต์นะครับ อันนี้ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ก็คือว่าเป็นการดูแลหรือว่าความสัมพันธ์ของลูกค้า
อืม
นะครับ ก็คือว่าเป็นการด้าน relationship building เข้าใจภาพธุรกิจหรือปัญหาของลูกค้ามากกว่าภาพรวมแค่โปรเจกต์เพราะโปรเจกต์บางทีเราอาจจะดูแค่เป็นเรื่องๆไปนะครับหรืออาจจะดูแค่โปรเจกต์3เดือนสำหรับเป้าหมาย
อืม
2 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องดูแบบเหมือนเราเข้าไปเข้าใจเป็นโค้ชเป็น
อืม
counselor ให้ลูกค้าเลยว่า เขามีด้านอะไรที่เขาควรคำนึงถึงบ้างนะครับ สถานการณ์โลกสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันจะส่งผลต่อธุรกิจเขายังไง
อืม
นะครับนวัตกรรมใหม่ๆ มีเทรนด์อะไรบ้างที่ลูกค้าควรจะ
อืม
consider นะครับก็คือว่าเป็นการ manage relationship ลูกค้า
อืม
แล้วก็เป็นการ แนะนำหรือว่าเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆนั่นเองนะครับทำให้เป็น
อืม
role business development ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆเท่าที่ฝนฟังเนี่ยมันก็จะเป็นภาพกว้างที่กว้างขึ้นมาอีกแหละคือไม่ใช่แค่ทำโปรเจกต์เสร็จแล้วแต่ดูในแง่ของแบบลูกค้าด้วยว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ลูกค้าพอใจแล้วก็แบบอยากจะทำงานกับเราต่อแล้วก็เหมือนกับดูแลแบบหลายๆโปรเจกต์พร้อมๆกันอันนี้ก็จะยิ่ง
อืม ครับ ใช่
advance ขึ้นไปอีกนะคะอืม
ใช่ครับ แล้วก็จะมี part ที่ 3 ของ role partner associate partner นะครับ ก็คือเป็นการที่ McKinsey เราเรียกว่า firm building นะครับ ก็คือการสร้างบริษัทการสร้าง firm
อืมค่ะ
ซึ่งหมายความว่าไงก็คือเป็นการบริหารคนภายในนะครับ อย่างเอิร์ธเองก็จะต้องมีน้องๆ consultant ที่เราดูแลเป็นคนเหมือนให้คำแนะนำในการทำงาน
อืม ค่ะ
เป็นการทำการ performance review ทำ evaluation ให้เขานะครับแนะนำ
อืม ค่ะ
career เป็นการจ้างคนสัมภาษณ์คนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การสร้างความรู้หรือว่า
อืม
knowledge expertise ข้างใน ซึ่งในระดับนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีเรียกว่า value proposition นะครับว่าอะไรคือจุดแข็งของเราอะไรคือจุดขายของเราในการทำงานของลูกค้า
อืม ค่ะ
อย่างเช่นอย่างเอิร์ธเองก็คือเอิร์ธทำงาน
อืม
ด้านเกี่ยวกับดิจิทัลแล้วก็เกี่ยวกับด้าน growth marketing and sales ก็คือเป็นด้าน commercial topic เกี่ยวกับ revenue เป็นหลักนะครับโดยใช้กลยุทธ์หรือว่าเครื่องมือเกี่ยวกับทางด้านดิจิทัลนะครับในการสร้าง revenue ซึ่งคนอื่นเนี่ยอาจจะมี value proposition ที่แตกต่างกัน อย่างเช่น คนอื่นบางคนอาจจะดูเรื่อง oil and gas expert นะครับดูรู้ทุกอย่างของธุรกิจนี้เลย
อืม
ดูด้าน
ค่ะ
banking นะครับ บางคนอาจจะเป็น expert ด้าน supply chain and logistics เป็นต้นนะครับ
อืม
ก็คือจะต้องมีด้าน firm building แล้วก็ความรู้ที่เราเนี่ยสามารถเป็นสิ่งที่คนรู้จักเราแล้วเขาจะโทรหาเราหรือเขาจะเรียกเราไปช่วยเหลือนะเรื่องอะไรเป็นต้น
อืม อืม อื มค่ะ
ครับผม
บางบริษัทอะฝนเห็นได้ยินชื่อคำว่า principal อันเท่ากับเลเวลนี้ไหมหรือว่ายัง
อ่า ใช่ครับคือ principal ก็คือเท่ากันครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเทียบเท่ากับ
ค่ะ
associate partner ที่
อืมโอเคนะคะ
McKinsey ที่ BCG ซึ่งเนื้องานก็คล้ายๆกันกับ partner เนาะแต่แต่ละบริษัทมันก็จะมีข้อแตกต่าง nuance เล็กๆ
ขั้นเหลื่อมกันนิดนึง
น้อยๆนะครับแล้วก็หลังจาก
อืม
partner ไปแล้วเนี่ยก็คือเป็น senior partner
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็คือความรับผิดชอบมากขึ้น ความคาดหวังมากขึ้น
อืม
แต่ว่าเนื้องานกันเราเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากถ้าเทียบกับrole
อืม อืม
consultant หรือ manager ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้
อืม อืมโอเคค่ะอันนี้จริงๆอย่างที่เอิร์ธบอกก็คือพอจบจาก principal หรือว่าจบจากอันนี้คือ junior part อันนี้คือ partner ยัง partner แล้วใช่ไหมก็คือสูงกว่านั้นคืออะไรคะหมดแล้วใช่ไหมอ่ะมันจะเป็นยังไงต่อคะเอิร์ธ
partner อ่า ครับ partner แล้ว อ่าก็ อ๋อสูงสูงจากนั้นก็เป็น associate partner นะครับอย่างที่บอกกันเพราะว่าในระบบmanagement
อ่ะ เออ
consulting firm หลาย ๆ ที่เนี่ยมันเป็นบริษัทเป็น partnership นะครับก็คือว่าทุกคนเนี่ยระดับ partner เนี่ยเป็นเจ้าของร่วมของบริษัท
อืม
มันไม่ได้มี CEO ไม่ได้มี managing director อะไรอย่างเงี้ยเหมือนบริษัทที่อื่น
อื มค่ะ
แต่จริง ๆ มันก็มี role ที่เราเรียกว่า local office manager อย่างเช่นเป็น managing partner of Thailand office managing partner of France office อะไรเงี้ยครับก็มีก็คือคล้ายๆเป็น
อืม
CEO ของแต่ละประเทศหรือว่าเป็น
อืมค่ะ
CEO ของ practice อย่างเช่นเราเป็น managing partner ของ growth marketing and sales practice ใน Southeast Asia
อ่าเข้าใจ
มันก็จะมีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหางานเนี่ยจะแตกต่างกันเฉพาะข้อที่ 3 นะครับเป็น firm building แต่ข้อที่
อืม
1 ก็คือการ manage project การ client relationship client development เนี่ยจริงๆเราก็คืองานเหมือนกันใช่แต่มันก็จะแค่
อืม ค่ะ เท่ากันเลยใช่ไหมคะ
firm building ว่าโฟกัสเราต่างกัน ถ้าเราเป็น
อ่า
managing partner ของ scope อะไรก็คือว่าเรารับผิดชอบในการโต scope นั้น
อืม ค่ะ อ่าแต่ว่าเอ๊ะเมื่อกี้เอิร์ธบอกว่า
อ่า ครับ
associate partner คือใหญ่กว่า partner อีกเหรอคะหรือว่า partner ใหญ่กว่า
ไม่ partner ใหญ่กว่า
เป็น associate ก่อนแล้วก็ขึ้นเป็น partner
เป็น partner ใช่
โอ้โหวันนี้ก็คือแบบเจาะลึกสำหรับฝนเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่แบบเพิ่งจะมารู้จริงๆเพราะปกติเวลาเห็นแบบตำแหน่งงานของคนต่างๆในแบบ LinkedIn หรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นตำแหน่งที่ประมาณนี้แหละหมายถึงว่าแต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะ
ครับ ทำอะไรจริงๆกันแน่
มันทำต่างกันยังไงทำไมไต่ยังไงคือรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นขั้นแต่เราไม่รู้มาก่อน
อืม
ดังนั้นอ่ะเราไล่เรียงกันใหม่นะคะเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็น analyst
อ่าครับ
อ่ะแล้วต่อขึ้นไปเป็นอะไรนะคะ
เป็น consultant หรือเป็น associate ครับก็คือเหมือนเป็น
consultant associate นะคะ
senior consultant
senior consultant นะคะต่อไปค่ะ
อ่าครับ ต่อไปเป็นmanager หรือ project leader
Manager project leader ค่ะขั้นถัดไปค่ะ
ถัดไปก็คือเป็น Principal Associate Partner แล้วก็
อ่า partner ค่ะ
Partner แล้วก็ Senior Partner
ก็สูงสุดก็คือ partner แล้วก็ senior partner ไปอีกนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยจริงๆฝนว่าแบบเปิดโลกมากๆเลยสำหรับหลายๆคนที่อยากรู้นะคะว่าในโลกของ
ครับ
consultant เนี่ยทำงานยังไง ตั้งแต่ต้นนะคะ จนจบเลยยอดของภูเขาในแบบโลกของ management consulting นะคะ ก็ขอบคุณเอิร์ธมากเลยที่แบบมาเล่าให้ฟังนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ แล้วก็ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดวิดีโอถัดไป หรือว่ากดแชร์ให้กับคนที่คิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับการชมเนื้อหานี้นะคะ วันนี้เนี่ยพวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกับวิดีโอตอนหน้านะคะ วันจันทร์เว้นจันทร์นะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ